ไม่ได้ดังหรอก ผมว่ามั่วไปงั้น
โอ้โห โอ้โหอย่าพูดอย่างนั้นอาจารย์ ผมบอกหลวงพ่อปานเลยเนี่ยบอกว่าหลวงปู่ ล็อกเก็ต หลวงพี่วัดท่าขนุนหลวงพี่เล็กมาอธิษฐานไว้นะจ๊ะ แล้วก็หลวงพี่อานนท์ของเรานะครับเป็นผู้จัดสร้าง เป็นเขาเรียกว่าวัดทำเองทุกอย่างเนาะวัดทำเองนะหลวงพี่เนาะหลวงพี่ทำเองนะไม่เกี่ยวกับศูนย์พระเครื่องโน่นนั่นนี่เนาะ นี่ก็ ตอนนี้ล็อกเก็ตเหลืออยู่ประมาณ เท่าไหร่สิบห้านะครับ อยู่ที่ผมห้าอันแล้วก็หมดแล้วนะไม่ต้องมาเช่านะฮะหมดแล้วนะครับ
ไปเช่าที่โยมแทน
ไปเช่าที่ <laughs> กว่าจะมาหากันแทบแย่นะวันนี้